B intersect C union C ลบ A union B เท่ากับ A union B union C
เจ๋ง
ตอนคุณสมชายสอนเราครับเราก็งงเหมือนกัน ท่านงงนะครับ อันนี้ อ่ะ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ B intersect C ได้อะไรครับ
บี
ได้ B นะ Union เอาใน C อ่ะ
เอาซีแล้วก็
A union B ได้อะไรครับ
บี
ได้ B นะ อ่ะเอา B ไว้ก่อน เอาใน B ที่เอาใน C ที่ไม่มีใน B มันคืออะไร เอาใน C ที่ไม่ปรากฏใน B ก็คือ
ข้างนอก
บริเวณ เนี่ยบริเวณโดนัทตรงนี้ ใช่ไหมครับ คือ C ลบ B กับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเอา B มาเติมให้มันเต็ม ก็คือเอาตรงนี้มาเติมให้เต็ม เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเซต
สี่
งงไหม
โอ้ กลายเป็นสี่ เออ เราลบไปแล้วนะ ไม่ใช่
อ่ะ
เอ
อ่ะขั้นแรกเนี่ยเรากำจัดตัวนี้ทิ้งก่อน B intersect C ได้อะไรครับ
บี
ตัวเล็ก intersect ตัวใหญ่แล้วได้ตัวเล็กนะ ได้ B A union B ได้อะไรครับ
บี
ได้ B นะ โอเคไหมตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะจากนั้น ดูว่า C ลบ B คืออะไร C ลบ B หน้าลบหลังคือเอาหน้าที่ไม่อยู่ในหลัง
เอาหน้า ลา
เอาหน้าที่ไม่อยู่ในหลังหน้าอยู่ตรงไหนครับหน้าคืออันนอกนี่ใช่ไหม ที่ไม่อยู่ในหลัง หลังคือคือใต้ในตรงนี้ เอาหน้าที่อยู่ในหลังก็คือบริเวณ โดนัทตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคไหมตรงนี้ก่อน จากนั้นอันอันนี้คืออะไร ที่แรงเงาอยู่นี่คือ C ลบ B แต่เขาให้เอา เอา B มายูเนียนอีกใช่ไหม
ใช่
B คือตรงไหน
กลาง
เนี่ย B ก็คือตรงนี้ รวม A ได้ไหม รวมนะตรงนี้รวมมันก็เลยกลายเป็นเซต เซต C แต่เนื่องจากว่า เซต C มันคืออะไร มันก็คือ A union B union C นั่นเอง เพราะฉะนั้นแผนภาพของ เวนออยเลอร์ช่วยคุณได้นะครับ กรุณาอย่าเรียกว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับเพราะคือแผนภาพของเวนออยเลอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แผนภาพเวนนะครับ มันมีประโยชน์ต่อเรามากโดยเฉพาะเรื่องของจำนวนสมาชิก ที่อยู่ท้าย ตรงนี้นะอ่ะ จากข้อนี้นะครับขอฝากการบ้านไปสองอัน
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันแรกที่ไม่เคยทำ อย่ากังวลไม่มีใครทำ เยอะแล้ว เขามา จะได้เห็นโปสเตอร์ว่า เขากลับแล้ว นี่เพื่อนสินค้า แต่เราเผื่ออยู่ กลับเราที่บ้านทันที ดูดูเล่ามาแล้วไปกินนะ แล้วมันเรามันใหญ่นะ
อยากอยากได้เป็นวิว
เราแล้ว เออไปหากันโต๊ะเลยไปขอที่
เราจะไปของ
เดี๋ยวไปกินใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้แต่ไม่เอาแล้ว ไปแล้ว มีสามแต่เดี๋ยวได้ แต่เดี๋ยวจะไปเอาอันใหญ่มาอีก
ฝากกลับไปที่สองข้อนะครับ แนวเดียวกันเลย โอเคนะครับ แล้วข้อนี้
อ๋อแบ
จะชาร์จไหม
ไม่มีสายพ่วง ถือที่ชาร์จมา
นี่ไง
โอ้นี่
นี่ไง